ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ผมนะครับ Topsy Gamer นะครับแล้วก็อยู่ในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ตู้รวมนารูโตะเข้ามาใหม่นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำว่าตู้นี้เนี่ยควรสุ่มหรือเปล่านะครับผมอย่างแรกเรามาดูกันที่ detail ก่อนนะครับว่าตู้นี้เนี่ยใช้กี่เพชรในการเปิดแต่ละ step นะครับผมอ่ะอ่าเขาบอกว่า step แรกสุ่มการ์ดสิบใบนะครับผมใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรอ่ะ ส่วน step อื่นๆเนี่ย step ที่สอง step ที่สามเนี่ยก็ใช้สามร้อยห้าสิบเพชรแล้วนะครับผมเฉพาะเปิดครั้งแรกนะครับใช้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะที่เหลือก็คือสามร้อยห้าสิบเพชรหมดเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วเขาบอกว่าเอ่อถ้าเปิดราวหนึ่งนะครับ step ที่สองได้อาวุธนินจาของโตะ เค แอล เอ็ม นะครับเป็นอาวุธนินจาห้าดาวอ่ะประมาณนี้แล้วก็ step ที่สามเนี่ยก็ได้กุญแจสิบดอกนะครับส่วนราวที่สอง step หนึ่งนะครับได้อาวุธนินจาห้าดาวนะครับผมของนายเทลจักระ แล้วก็ step ที่สองได้กุญแจสิบดอกนะครับผมแล้วก็ step ที่สามได้อาวุธนินจาห้าดาวของรุ่นเจ็ดนะครับประมาณนี้ ก็ผมจะแนะนำแค่สองราวพอนะครับเพราะว่าตู้เนี่ยผมมองว่าเปิดแค่สองราวก็พอละเออถ้าคุณเปิดสองราวเนี่ยใช้เพชรประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรนะครับเพราะผมมองว่าถ้าเปิดมากกว่านี้ผมรู้สึกว่ามันจะเปลืองเพชรไปสักหน่อยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าตู้มันมีตัวอะไรบ้างนะครับก็จะมีนารูโตะทั้งหมดหกร่างนะครับผมมีโตะแสงนะครับโตะ เค แอล เอ็ม นะครับโตะหกวิถีนะครับโตะเซียนแล้วก็รุ่นเจ็ดแล้วก็มีโตะซามูไรครับถามว่าตัวไหนเนี่ยน่าเปิดหามากที่สุดก็จะเป็นตัวของรุ่นเจ็ดแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเอาไว้บุกบ้านนะครับผมส่วนตัวที่ดีรองลงมาก็จะเป็นตัวของโตะ เค แอล เอ็ม นะครับเอาไว้กันบ้านในนะครับมีแค่สองตัวนี้แหละที่ผมมองว่าอยู่ใน meta นอกนั้นเนี่ยเฉยๆนะร่างอื่นผมมองว่าไม่ไม่ต้องสนใจนะครับก็คือปล่อยไปเลยร่างอื่นอ่ะเราหาแค่ตัวของรุ่นเจ็ดกับตัว เค แอล เอ็ม พอสำหรับคนที่อยากจะเปิดนะครับแต่ใครที่มีตัวละครพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ข้ามไปได้เลยสำหรับตู้นี้นะครับผมอ่ะแล้วถามว่าตู้นี้เนี่ยคุ้มในการเปิดไหมผมในความรู้สึกผมนะผมมองว่าตู้เนี้ยคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าให้คุณมาดูที่ Exchange นะคือการแลกของตู้เนี่ยมันแลกได้หลายอย่างมากนะครับมันเอา ulti มาให้แลกด้วยนะครับแล้วก็มี skill ให้แลกด้วยคือเมื่อก่อนตู้รวมแบบเนี้ยมีให้แลก skill อย่างเดียวนะไม่ได้มีให้แลก ulti นะครับแต่ตอนเนี้ยคือแลกอะไรก็ได้นะครับมันจะช่วยลดความเกลือของเราสมมตินะผมสุ่ม หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรก็คือสองรอบใช่ไหมผมสุ่มได้ ulti นะครับอ่ะสุ่มได้ ulti สมมติเป็นรุ่นเจ็ดอ่ะแล้วผมได้เหรียญในการสุ่มมาหกสิบเหรียญอ่ะผมก็สามารถเอาไปแลก skill นี้นะครับ skill นี้แล้วก็ skill นี้นะครับรุ่นเจ็ดผมก็เกือบ full set แล้วนะครับขาดแค่ skill สี่ดาวซึ่งมันหาในตู้ตามปกติได้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าตู้เนี่ยมันโอกาสเกลือค่อนข้างน้อยเหมือนกันและจากที่ผมเห็นนะคนอื่นเปิดมาเนี่ย drop rate ค่อนข้างโอเคนะบางคนเนี่ยออกการ์ดสี่ดาวเยอะเหมือนกันบางคนก็มีออก ulti การ์ดรุ้งบ้างนะครับหรือบางคนออกการ์ดรุ้งรัวๆก็ยังมีนะผมก็เลยมองว่าตู้เนี่ยคุ้มค่าเหมือนกันนะครับหรือบางคนเนี่ยขาด skill ตัวละครแบบว่าสมมุติคุณมีโตะ เค แอล เอ็ม คุณขาด skill หนึ่ง skill เนี่ยคุณสามารถเปิดตู้นี้หนึ่งรอบนะครับแล้วในหนึ่งรอบเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะสุ่มได้เกลือหรือไม่เกลือนะแต่ยังไงคุณเอามาแลก skill ได้แน่นอน ในจุดเนี้ยผมเลยมองว่าตู้เนี้ยค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ สมมุติคุณขาด skill เนี้ยนะครับอ่าคุณก็สุ่มไปสาม step นะสาม step แรกเนี่ยคุณก็ใช้ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ คุณก็แลก skill นี้ไปก็จบแล้ว คุณจะเกลือไม่เกลือก็แล้วแต่ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าเราแลก skill ได้ ผมก็เลยมองว่าตู้เนี้ยค่อนข้างคุ้มนะ เอาจริงนะครับผม แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้เปิดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ผมก็มีตัวละครเกือบทุกตัวแล้วแหละนะครับสำหรับตัวของนารูโตะเนี่ย เอ่อผมขาดแค่โตะเซียน ซึ่งมันไม่ได้อยู่ใน meta นะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับการแนะนำตู้นี้นะ ก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายหรอกครับ ก็ให้ตัดสินใจว่าเออตู้เนี้ยมันดีแหละนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่อยากจะแบบว่าเก็บเพชรไปรอตู้สี่ปีอะไรเงี้ย สมมติคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ คุณเป็นผู้เล่นใหม่แล้วคุณมีโอบิโตะอยู่แล้ว คุณอยากจะไปรอกิจกรรมสี่ปีเลย แล้วคุณจะข้ามตู้นี้ไปได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าคุณมีโอบิโตะในการแบก rank อยู่แล้วนะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวละครบุกบ้านเพิ่มก็ได้ แต่การที่คุณมีตัวละครรุ่นเจ็ดเนี่ย มันอาจจะช่วยคุณในการเล่น all out ได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณสุ่มมาแบบว่า ulti เวลหนึ่งมันก็จะลำบากหน่อยแล้วนะครับ เพราะว่า all out เนี่ยยังไงก็ต้อง ulti เวลสูงๆเข้าไว้นะครับ การที่คุณมี ulti เวลหนึ่งอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้แบกได้ดีขนาดนั้นนะครับ เทียบกับคนที่เป็นผู้เล่นเก่าเงี้ย เออเขามี ulti เวลสูงเงี้ยเขาก็สามารถเอาตัวละครไปแบกได้นะครับ ก็ว่ากันไปนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณแบบว่าคุณมีตัวโอบิโตะอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณอยากจะข้ามตู้นี้ไปไปรอสี่ปีอย่างเงี้ย คุณมองในมุมเนี้ย ผมมองว่ามันไม่ผิดนะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่คุณว่าคุณอยากได้ตัวรุ่นเจ็ดหรือเปล่า ถ้าไม่อยากได้คุณก็ข้ามไปไปรอพวกตู้สี่ปีน่ะ มันเป็นตัว meta อยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบนะว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ